10 กับ A 10 A มาด้วยขอ scatter ด้วยมาครับ A มา Y มาอีก scatter มาด้วยครับมา ที่ถ้ำเดิมอีกฮะไปหาสาวกันอีกสักรอบดูฮะวันนี้น้องสาวของเราเนี่ยจะเซอร์ไพรส์เราขนาดไหนนะฮะ <laughs> กับสาวถ้ำฮะวันนี้มากับแค่ 2,500 พอฮะเราจะ bet กันที่ 200 อ่ะ 200 เลยไปครับทุกคน เลี้ยงไป เลี้ยงไปอุ้ยสวยสวยเอาแต่ตาแรกเลยว่ะ มาไหมมาไหมขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง กดปุ๊บมาปั๊บมาครับอ่ะโอเค <laughs> น้องต้อนรับแบบขู่ๆว่ะมาครับ K มาเอา J มาไหม J ไหม ฮะ วันนี้มาสาวถ้ำกับค่ายเดิมฮะ MGM 88 VIP นะฮะ ดูซิถ้ำนี้จะให้เราเหมือนเดิมไหมนะไปฮะ ไปฮะ A มา Y มาครับโดนไหมอ้าวไม่เป็นไร <laughs> มาขู่เหมือนเดิม ไปครับ ไปครับ ไปครับสวย J มากรุบกริบกรุบกริบต่อเนื่อง กรุบกริบต่อเนื่องหุ้ยสวยจัด 5,000 ครับมาเอาเริ่มมาเริ่มมา Y มาครับ K มาไหมได้ K มาคูณ5ไปอีก มาอีกครับสวยจัด 8,000 ครับมา เอาเดี๋ยว ขออีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัว10 กับ A 10 A มาด้วยขอ scatter ด้วยมาครับ A มา Y มาอีก scatter มาด้วยครับ มาครบแก๊งวันนี้ เรียบร้อยครับทุกคน เชี่ยเดี๋ยวนะ ครับทุกคนเดี๋ยวนะดูครับดูซ้ายล่างฮะตอนนี้กำไรไปที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 30,000 เอ้ยเดี๋ยวดิ <laughs> ตกเลขไปเลย 28,000ทุกคนเอา ครับเอาครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไปครับต่อเนื่องไป 29,920 ฮะไปครับ เน้นๆเข้า scatter ด้วยนี่ ไปฮะ ไป free spin 10 ครั้งฮะ free spin 10 ครั้งไปครับเอา10 มากรุบกริบมากรุบกริบ มากรุบกริบ เกมนี้ก็ยังเป็นเกมขวัญใจหลายๆคนนะ หลายๆคนเนี่ยได้กับเกมนี้เยอะมากๆนะฮะ สุดยอดจริงๆ แม่งที่สุดน้องสาวถ้ำเนี่ยที่สุด และเป็นเกมหนึ่งที่เหมาะกับทุนน้อยมากๆฮะจริงๆเพราะว่าตัวคูณแม่งเยอะ แบบคูณเยอะแล้วก็ มันได้กรุบกริบบ่อยมากแบบกรุบกริบกรุบกริบอะ วันนี้ผมจะปั้น เอาอย่างน้อยจริงๆจริงๆเท่านี้ก็โอเคแล้ว <laughs> อย่างน้อยอะจริงๆอย่างน้อยสัก 20,000 เนี่ยกำลังดีครับทุกคน วันนี้ดูซิจะแม่งจริงๆแม่งเกินไปแล้ว เอาดูซิมันจะไปสุดเท่าไหร่ ไปฮะไปฮะ กำไรแบบนี้ผมว่านะ เราเบ็ดเพิ่มดีไหมเนาะ ตามสูตรเดิม bet เพิ่ม คือเหมือนเดิมฮะสมมุติว่าถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ยพอได้กำไรใช่ปะแบบได้กำไรมาเยอะๆแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ bet เพิ่มฮะ แล้วก็ คือแต่ต้องดูจังหวะที่มันนั่นด้วยนะคือสมมุติว่าถ้าเราได้มาในขณะที่มันแบบยังแตกกรุบกริบเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคมันยังได้ต่อเว้ย นะไป bet 400แต่ถ้ามันแบบล่วงมาเรื่อยๆแบบไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็ควรต้องพักเนาะ <laughs> ไปครับมาเข้ากรุบกริบอยู่ครับ ไปครับไปครับ ไปครับเคมาเคมา เคมา 3,400 3,400มาไหมมาไหม J J ยัง J ยัง ยัง J ยัง J ไปครับเลี้ยงไปก่อนมา A มาครับยังกรุบกริบอยู่มาเขียวมาเขียวมา คูณ3ไป scatter มาขู่อีกแล้ว <laughs> เสียดาย10ไม่เป็นไรครับ K มาอ้าวเห็นไหมมันยังแตกกรุบกริบอยู่เว้ย ไปครับไปครับ ยังแตกกรุบกริบก็ยังได้อยู่ครับทุกคน อย่าไปกลวนอย่าไปกลวนมาครับ สวยสวย มามามายังไง K มาครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ J มาครับมา เริ่มมา Q มา เรียบร้อย Y มาอีกครับทุกคน10อ้าวโหไม่มี J ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปครับไปครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังกำไรเยอะอยู่ครับทุกคน ตอนนี้กำไรราวๆ 30,000 เนาะไปครับ ดูซิยังไงเขียวไม่มาไม่เป็นไร K มาครับ Y มาอีกโอเค A ไม่เป็นไร เอา K มาครับไปครับไปครับไปครับ ไปครับไปครับ ไปครับ ตกใจตกใจคิดว่า scatter <laughs> ดูผิด10มาครับหุยทั้งจอ 1,200 ครับมา Q มาครับ ไปครับไปครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องกันอยู่ ไปครับไปครับ ลุ้นสัตว์เกมนี้ชอบมาก ไปครับ K สวยมา Y มาครับเขียวมาไหม10มาครับโอเคใช้ได้ใช้ได้ ไปครับไปครับต่อเนื่องไปอยู่ J มาครับ ม่วงมาไหมม่วงโอเคไม่เป็นไร ต่อเนื่องไปก่อนไปครับยังอยู่เลท 30,000 อยู่นะตอนนี้โอเคครับ มาครับ K ตัวอะไร <laughs> ม่วงม่วงตัวม่วงครับ K มาเขียวมาไหมเขียวเรียบร้อยครับเขียวมา 3,600 ครับเอาเริ่มขึ้นแล้วทุกคน ไปครับไปครับต่อเนื่องไป Y มาครับ10เขียวเขียว ถ้าเขียวมานี่ทั้งจอเลยนะ ไปฮะ ไปฮะ K มาครับ scatter มาอุ้ย ถ้ามา2รู้เรื่องเมื่อกี้ ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ ยัง เลี้ยงไปก่อนทุกคน เลี้ยงไปก่อนเดี๋ยวมันจะกลับมาขึ้นอีกรอบ ไปครับ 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 มาครับ scatter มา K เห็นปะ K ได้ด้วยนั่น ไปครับ K มาครับเรียบร้อยขออีกหนึ่งตัวขอ scatter หนึ่งตัวรู้เรื่องเลย มาครับ scatter มาข้างบนเห็นปะสวยเอา free spin อีกรอบครับ ไปครับ10ครั้ง10ครั้ง10ครั้ง ขอเน้นๆขอเน้นๆไปครับไปครับ จะสุดที่เท่าไหร่วันนี้สุดที่เท่าไหร่น้องสาวมาครับ10มา คูณ4แล้วครับ Y มาอีก J อ๋อ J K เอาไม่ติดไม่เป็นไร เหลืออีก6ครั้งเอาได้อยู่ ไปฮะไปฮะ4 K มาครับ960โอเค ใช้ได้ใช้ได้วันนี้ใช้ได้ครับน้องสาววันนี้ต้อนรับดีอยู่นะ <laughs> K มาครับ อะไรมาอีกอะไรมาอีกไม่มี J ไม่เป็นไรครับ เหลืออีก2ครั้งสุดท้ายเอา J มาครับ960ได้อีกได้อีกได้อยู่10มาครับ 4,400 เอามาครับมาครับ Q มา 2,500 เยอะจัดเอา ไปครับ big win ไปสวยสวย 8,000 เอาใช้ได้ครับทุกคน ไปครับครั้งสุดท้าย ขอเน้นๆเขียวมาครับ 14,000 เอา สุดจัดเอา โอ้โห โอเคเลยครับ ใช้ได้มากๆโห น้องสาวไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆ <laughs> จบแล้วใช่ป่ะใช่ไหมเหลือไหมอ้าวหมดแล้วโอเค คิดว่ายังเหลืออีก <laughs> 26,040 บาทฮะ รวมๆวันนี้ได้ไปทั้งหมดที่ เท่าไหร่เมื่อกี้เห็นแบบว่า 50,000 ฝ่าป่ะ 57,591 ฮะ จาก 2,500 นะโห วันนี้เราได้กำไรมา 55,000 ไอ้บ้าเยอะจัดโอเค โอเคเลยฮะน้องสาวทำนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงฮะ <laughs> สมแล้วฮะที่เป็น เกมยอดนิยมสำหรับทุกๆคนนะโอเคฮะสำหรับวันนี้คิดว่าเท่านี้แหละฮะเพราะว่า กำไรเกินที่ผมคิดไว้เยอะมากเลยอย่างน้อยแม่งเกิน10เท่าที่ผมตั้งไว้ โอเคฮะอย่าลืมฮะเวลาเล่นเนี่ยสังเกตดีๆเนาะลองสังเกตกราฟมันว่ามันจะขึ้นตอนไหนลงตอนไหนเนาะ ว่ามันกรุบกริบเยอะไหมหรือมันอะไรยังไงโอเคสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มนำเล่นมาพูดคุยก่อนก็ได้นะฮะ หรือใครที่เล่นไปแล้วก็สามารถมาเล่นค่ายที่ผมเล่นก็ได้มีกิจกรรมรออยู่เพียบนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ